อะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็พกพกเตรียมเตรียมไว้นะฮะ
เรารับค่ะไม่
เอาเอาไปเลย อร่อยเอามาให้ชิมบ้าง
อ่าอะไรอร่อยขึ้นชื่อไก่ทงไก่ทอดนี่หิ้วมาเลยนะคะประมาณสิบกิโลเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวสามคน
เออ ดีมากค่ะ
ครับ
นี้จะกินให้หมดเลย
ใช่ครับผมไก่ทอด
ค่ะ
hatyai ได้ยินข่าวว่าอร่อยมากนะครับผม
อ่า
อืมค่ะ
เราก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะเราก็แค่พูดถึงนะฮะครับผม
ใช่ ใช่วิววิววิวแค่ลงในไอจีแล้ว
ก็ไก่ทอดลงไอจีเห็นแล้ว
ครับ
นะ
ค่ะก็ไปเจอกันนะคะ
ก็ต้องติดตามนะคะเดี๋ยวไปเจอกับพวกเขานะคะ
ไปเจอกันนะ
ที่ตลาดนัดกินเวย์นะคะ ไปใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
ใครมีของติดไม้ติดมือไก่ตรงไก่ทอดอะไรก็ซื้อไปเลยนะคะนะ
ครับผมเอามายื่นดีๆนะครับ อย่าโยนนะครับ
อย่าลากลงไปในน้ำนะไม่ได้นะ
เอ อไม่ได้ค่ะไม่ได้
ครับผมอันนี้ต้องบอกเรา โอเค
อ่ะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ฝากถึงละครด้วย แล้วก็อาจจะมีผลงานต่อไปที่เราได้ติดตามกันนะคะอ่ะฝากกัน
ครับ
ครับผม
ก่อนเลย
อ่ารายการต่าง
อ่ารายการก่อนครับผม
รายการรายการก่อนละกัน
รายการของทางช่องวันของเราเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
เป็นรายการที่มีทั้งวาไรตี้ ทั้งทอล์กโชว์
อืม
ทั้งเกมโชว์อะไรต่างๆสามารถติดตามกันได้
ๆ ครับ
แล้วก็รวมถึงฝากติดตามข่าวฮะ ข่าวเรามีทั้งหมด 4 ช่วง ของแคนเนี่ยจะรับผิดชอบคือข่าวรอบวัน
ค่ะ อืม
ก็คือ 5โมงเย็นถึง6โมงครึ่งทุกวัน
ครับ
อ่า
นะครับ รวมถึงข่าวดึกด้วย
ทุกวันด้วยตอนนี้ก็ใกล้ละ ใกล้จะ
ยกเว้นวันนี้ครับผม
เอายกเว้นไปนี้นะ
ครับผมจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็
อ่า
ครับผม
คืนนี้ครับมีรายการใหม่จริงๆ ถ้าเกิดพูดไปก็คงจะเคยได้รู้จักกันมาแล้วเพราะเป็นรายการที่มีมาเป็น 10 ปีแล้วเหมือนกัน
อ่า
ใช่
คือรายการเรื่องของเรื่องครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเอากลับมาทำในรูปแบบใหม่
อ๋อ
ซึ่งจะออกฉายคืนนี้
ค่ะ อืม
ตอนแรกครับผมตอน4ี่ทุ่มยี่สิบนาทีต่อจากรายการ
ค่ะ
TheSTART ยังไงก็ฝากด้วย
อืม
ก็ครั้งนี้แคนก็มาทำเป็นพิธีกรของ
ค่ะ
ครับ
รายการนี้ด้วยครับยังไงฝากดูคืนนี้ด้วย
อืม นะคะคือเหมาช่องวันหมดแล้วแหละเป็นของแคนนะ
ครับ ใช่ผมเปิดมาทุกวันเห็นหน้าผมครับผม
อ่า
ได้ฮะ
ทุกทุกเวลาเลยด้วยนะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ครับผม
นะ อ่ะละครเงาใจติดตามกันเวลาไหนช่องไหนอ่ะช่องวันช่องวันอยู่แล้วแหละ
ครับผม อ่าทางช่องวันนะครับผมคุณจะได้ดูทั้งละครสนุกนะครับ
ครับผม ครับ
รายการด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากีให้ฝากแบบวาทิต
ๆโหจะฟังรู้เรื่องไหมฮะ
เอาให้ให้เอาวิธีการ
ค่ะ
วันที่หายใจก่อนลูก
วาทิตหายใจก่อนนะ
โอเคเริ่มฝากได้ค่ะ
วาทิต วาทิตฝากละครเงาใจของวาทิตด้วยนะคะ ก็ติดตามชมได้ทางช่องวันนะคะก็
ครับผมถ้าเกิดดิจิตอลดูช่องอะไรฮะ
ดิจิตอลกดช่อง 31 ค่ะ
เนี่ย
โอ้ถ้าชาวหาดใหญ่เคเบิลก็ดูช่องอะไร
แค่
ถ้าชาว hatyai เคเบิลนะคะ กดไปที่ช่อง
ยี่สิบสี่ค่ะ
24 นั่นเองค่ะแล้วก็วาทิตฝากให้ทุกคนนะคะดู
เออ อุ้ย
ตกใจ
ละครเงาใจของวาทิตด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามชมจริงๆ
เออ
ว่าตอนนี้วาทิตนอนป่วยอยู่
ไว้ใจหาย
ใช่ถ้าไม่ดูกดถ้าไม่ดูกดถ้าไม่ดูกด
หายใจก่อนหายใจก่อน
ถ้า
ถ้าไม่ดู
ถ้าแฟนๆไม่ดูวาทิต
เป็นไงครับ
วาทิตโกรธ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 
จะกั้นใจตายค่ะ
ใครฟังไม่รู้
โอเคครับ
โอเคครับผม
เรื่องนะคะซับไตเติลอยู่ด้านล่าง
ก็ฝากด้วยนะครับผม
ค่ะ
นะคะ
ละครละครดีอย่าลืมนะครับ
อ่า
ดูที่ช่องวันนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำตั้งใจเพื่อเป็นแฟนละครโดยเฉพาะ
นะคะ
แล้วก็เป็นแฟนรายการแฟนๆข่าวทุกๆ คนด้วยนะครับ
ครับ
ผมทีมงานของเราก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้อ่าได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
และได้ความสุขอย่างสูงสุดจากช่องวันของเรานะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาว
ค่ะ
hatyai นะครับ ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าวิวมีละคร นอกจากเรื่องนี้มีละครอะไรให้ติดตามกันอีกบ้าง
ก็เรื่องเอ่อเรื่องนอกจากเงาใจตอนนี้วิวก็
พูดสำเนียงใต้สำเนียงใต้
สำเนียงวาทิตก็ได้
เงาใจ
เงาใจ
<laughs> ชาว hatyai ค่ะก็จริงๆก็นอกจากเงาใจนะคะ ก็จะมีเรื่องอสัญญาแค้นแสนรัก
ครับ
อืม
ที่วิวกำลังถ่ายอยู่ก็คือกับไนกี้นิธิดลนะคะ พระเอกเสือของเรา ก็น่าจะจ่อคิว
อ่า
on air ช่องวันตามๆกันไปจากเงาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ยังไงตอนนี้ขอฝากติดตามเงาใจก่อนเลย คือวันจันทร์อังคารนะคะ เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะหายไปไหนอยู่นะคะ
อ่า
อยู่ในช่องวันนะคะ เงาใจช่องอทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็สองทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ
ครับผม
ยังไงไปเจอพวกเราได้
ซิงเกิลใหม่ล่ะคะของวิวจะได้ฟังเมื่อไหร่
ก็เร็วๆนี้นะคะ ค่ะ
อ่าอย่าลืมด้วยนะคะ ติดตามละครกำลังเข้มข้นเลยด้วยนะคะสำหรับเงาใจด้วยนะคะ
ใช่ครับ
จากผลงานกำกับของอาเปียกพิสารด้วยรวม
ค่ะ
ครับ
ถึงคุณอ้อมพิยดานะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
บทบาทการเป็นพิธีกรของแคนด้วยนะคะ
ครับใช่ครับผม
ยังไงก็ติดตามกันได้เลยกับช่องวันดูทุกวันสนุกทุกวันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับพวกเขาที่ตลาดนัดกินเวนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณด้วยทั้งสามคน
ครับ
ขอบคุณ
ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
มากมากเลย
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเพลงประกอบละครกันหน่อยดีกว่า นี่คือเงาในหัวใจจากเป็กซิลแล้วก็หนูนาค่ะ